This is TheStandard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง วันนี้มาพร้อมกับน้องปันปัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงครับ ฝึกงานมาได้นานกี่วันเดือนปีแล้วนะครับ
ประมาณเดือนครึ่งมั้งครับคิดว่า
อ๋อ โอเค
อืม
knd Intern Gen ไฟว์ นะครับ
Yes
เอ่อ Gen หก มีคนสมัครมาแล้วนะ
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยเตรียมตัว
รับไปแล้วหนึ่งคนด้วย เออ อันนี้ยังไม่ได้ประกาศเนาะแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมาจากการที่คนสมัคร Gen ไฟว์ เยอะมาก
โอ้
แล้วก็มีมีมีบางคนที่เขาแบบไม่ได้สมัครเพื่อวันนี้ แต่ว่าสมัครเพื่ออีกอีกสามเดือนได้ไหมครับ อ่าเราก็เลยโอเค
อา
งั้นแบบไปเริ่ม November ซึ่งมันคืออีกหนึ่ง cycle ของเราพอดี
อืม
ก็เลยคิดว่า อ่ะ งั้นสัมภาษณ์แล้วก็รับเลย มีคนมารอแล้วหนึ่งคน
<chuckles>
แต่ทีนี้เดี๋ยวจะเปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการจริงๆเมื่อไหร่เนี่ย ก็รอฟังข่าวกันละกันนะครับ
เพิ่งรู้ตอนนี้เลยนะ
นี่คือปันบอกว่านี่ผมมีรุ่นน้องเลยเนี่ยทำไม ทำไมเร็วจัง
<laughs> แบบมาบอกตอนอัดรายการพอดีตกใจเลย
ครับผมอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งก็เรียกอะไรนะ
อืม
เป็นหนึ่งพื้นที่ที่ให้ได้ลองมาทำรายการกันนะประสบการณ์ปันเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยดิ
อืมใช่ อืม โอ้โฮ สด ๆ ตรงนี้เลยนะเนี่ย อืม ก็คือคิดว่ามันเป็นที่ที่ดีนะ เพราะว่าตอนเนี้ย เอ่อ ไอ้ตัวช่อง knd Studio เนี่ยมันก็ยังชู อยู่ในช่วงที่แบบว่ายังบุกเบิกอยู่ ยัง ยังหาทิศทางของตัวเองอยู่อะ ก็การันตีแล้วว่าคนที่มาทำ intern ที่เนี่ย คือได้ ได้คิดจริง ได้ <chuckles> ได้ทำจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ทำสไลด์ก็เร็วขึ้นแน่นอน สัญญาเลย
อ่าเพิ่ม skill เพิ่ม
<chuckles>
skill แล้วก็พี่ว่าประโยชน์หนึ่งของการฝึกงานแบบไม่ว่าจะเป็นวงการอะไรนะครับ ก็คืออย่างน้อยเราเข้ามาลองดูก่อนว่าสิ่งที่เราเคยคิดว่าอยากทำจังอ่ะมันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า
อืม ใช่
อ่าบางคนอาจจะพบว่าฝึกงาน พี่ว่ามันก็มีนะคนที่แบบฝึกงานแล้วพบว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะก็จะได้ไปลองหาฝึกที่อื่น
อืม
หรือว่าลองแบบเปลี่ยนวงการไป shift focus ของตัวเองต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลย
อืม
นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอ่ะดูตัวอย่างอย่างดิวอย่างเงี้ย
<chuckles>
จากฝึกงานตอนนี้ก็กลายเป็นหนึ่งใน team member ของ knd ไปแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ใช่แล้วพี่ดิว
โอเค นั่นก็คือหนึ่งเรื่องราวที่เราคิดว่าเราอยากจะทำงานกับคนรุ่นใหม่ๆเสมอ
อืม
นะครับ อีกหนึ่งอันนะครับที่เราอยากจะฝากบอกก็คือตอนนี้นอกจาก knd Studio YouTube Channel ที่เป็น free content ทุกคนดูได้นะครับ ยังมีพื้นที่พิเศษสำหรับสมาชิกด้วย นั่นก็คือ knd Club นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เปิดตัวมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็เริ่มเริ่มมีคนเข้ามาจอยคลับเราแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรากำลังทยอยทำคอนเทนต์พิเศษ สำหรับคนที่เป็น member โดยเฉพาะอยู่เรื่อยๆด้วย
ใช่แล้วครับ
อาจจะได้เห็นมาแล้วมันจะมีแบบพวกคลิปเบื้องหลัง behind the scene นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกในอนาคต ถ้าเกิดเรามีเวิร์กช็อปแบบเก็บตังค์หรือว่าอีเวนต์แบบเก็บตังค์หรือว่ามี
อืม
merchandise ออกมาขาย คนกลุ่มนี้นะครับที่เป็น member ของเราก็จะได้รับส่วนลดพิเศษด้วยครับ
ใช่แล้วครับ แล้วก็เหมือนจะมีสำหรับอะไรสักอย่างพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของ The Clan ด้วยนะครับ ก็เป็น Tribe พิเศษไอ้ที่คุยกันไปกับพี่ดิวเมื่อวานเนาะ
อ่า อ๋อครับ
มันจะมีคุยเรื่องประมาณว่าเช่าลงเช่าลุงอะไรสักอย่าง
อ๋อหลายๆคนคงเคยได้ยินนะว่าญี่ปุ่นเขาจะมีการเช่าลุงนะ
อืม
เออเหมือนกับอ่าเหมือนกับเป็นเพื่อนคุยอ่ะ อ่าไปนั่งคุยนัดกันที่ร้านกาแฟแล้วก็นั่งคุยชีกันถกปัญหาชีวิตกัน
อืม
หรือว่าอาจจะไปบ่นให้ลุงฟังอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมีคนคุณผู้ฟังของเราเยอะเหมือนกันที่อยากจะมาพูดคุยนะครับกับผมเป็นการแบบส่วนตัวของ one on one ได้ไหมแล้วก็บางคนก็บอกว่าอยากแบบมาซ้อมพูดภาษาอังกฤษกันหน่อยได้ไหมหรือว่าบางคนก็อาจจะแบบมีปัญหาอยากปรึกษาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราเอาสิ่งนี้มาทำเป็น
อืม
one on one session กันเลยดีกว่าให้คุณผู้ฟังของเรานะครับจริงๆแล้วเปิดให้กับทุกคนเลยนะ
อืม
แต่ถ้าสมมุติเกิดเป็นคุณเป็นสมาชิกของ knd Club เนี่ยคุณจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับในเรื่องการส่วนลดด้วยแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยที่เรากำลังทำ trial period อยู่
อืม
เป็นแบบช่วงทดลองเป็นทดลองเช่าลุงนะครับเราจะแจกห้าร้อยนาทีฟรีนั่นก็คือสำหรับสมาชิก The Clan ห้าสิบคนแรกได้คนละสิบนาทีฟรีทันทีโดยเราจะติดต่อคุณไปนั่งพูดคุยกันแบบออนไลน์
อืม
อ่า one on one เลยนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งคุณจะคุยอ่าเรื่องอะไรก็ได้ภาษาอะไรก็ได้นะครับอยากจะให้เป็นที่ปรึกษาอยากจะให้เป็นคนนั่งฟังเฉยๆหรือว่าอยากจะให้เป็นอ่าเป็น speaking partner สำหรับคนที่อาจจะแบบเอ้ยเดี๋ยวจะต้องไป present เดี๋ยวจะต้องไปสอบ ไอ เอล หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็สามารถมาซ้อมกันกับเราได้นะครับใครสนใจก็ตอนนี้เข้าไปกดจอยได้เลยนะครับใน YouTube Channel ของเราที่ knd Studio Channel กด join แล้วก็กด The Clan นะครับห้าสิบคนแรกจะได้ฟรีทันทีสำหรับ
อืม
one on one session เช่าลุงนะครับนั่นก็คือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ในช่วงนี้ไปที่คอนเทนต์ของเราในวันนี้ครับปันสิ่งที่ปันนำมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมในวันนี้คืออะไรครับ
ครับผม เป็นว่าด้วยเรื่องของ Nostalgia ครับผม
Nostalgia คำนี้แปลว่า
อืม ก็คือการหวนคิดถึงวันวาน หวนคิดถึงอดีตต่างๆ
อืม อันหวานชื่น
ใช่
หรืออาจจะไม่หวานชื่นก็ได้เนาะ
อืม
แต่ประเด็นก็คือต่อให้เป็นเรื่องที่แย่ๆพอผ่านมาแล้วอะมันก็จะกลายเป็นรสชาติใหม่สำหรับเราเสมออาจจะแบบมีความ
ใช่
bitter sweet แต่ว่าเอ้ยโอเคนะมันหวนคิดถึงแล้วมันก็ยังมีคุณค่าบางอย่าง
อา ใช่แล้วครับผม
ครับ ถ้าเกิดถามปันว่าถ้าพูดถึง nostalgia ของปันเนี่ยภาพคืออะไรความรู้สึกคืออะไร
มันจะ ต้อง
Take us back to where and when?
I would say like the black and white <laughs> อ๋อเป็นภาพเป็นพอพูดถึง
Black and white?
nostalgia จะนึกถึงแบบภาพ black and white แบบ flashback ในหนังอะไรเงี้ยเขาก็ใส่เป็น black and white
อ๋อ หรือมี ความซีเปียนิดๆ
ใช่ <laughs> กล้องฟิล์มอะไรอย่างงี้
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าคือมันก็คงเกิดไม่ไม่ไม่ใช่ black and white literally แต่ว่า
อืม
เราก็พอเรามองย้อนกลับไปเราก็จะนึกถึงอาจจะเป็นช่วงตอนเราเด็กๆ เพราะจริงๆ เอาจริงๆปันก็ยังไม่มีอดีตให้นึกถึง
<laughs>
มากเท่ากับ let's say พี่บิ๊กหรือว่าเอ่อคุณผู้ฟังคนอื่นๆอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ ครับ
แต่ว่าเราก็จะนึกถึงตอนมอต้นก็ได้แหละ แค่มอต้น
อืม อืม
ก็ก็ก็ทำให้เรา nostalgia ได้แล้วพูดถึง
เอางั้นถามปันว่าอะไรในช่วงมต้นที่ปันนึกถึงมากที่สุด
นึกถึงความ
ความรู้สึกก็ได้ครับ
เอาเอาจริงๆนึกถึงความแบบใช้ใช้คำว่ากระโปกได้ไหมครับ ของตัวเองณ
<laughs>
ณวันเวลานั้นๆ
อ่าฮะ
การเล่นเกมกับเพื่อนยันตีสามโดยที่ไม่ต้องห่วงว่าการบ้านเสร็จไม่เสร็จ
อืม อ่าฮะ
<laughs> ว่าเกรดมันไม่ไม่สำคัญขนาดนั้น หรือว่า Cartoon Network
อ๋อ
อ่าใช่
โอเคโอเคเออนั่นมันเป็นสิ่งที่มันเหมือนแบบเป็นอดีตที่มันผ่านมานานแล้วแล้วมันก็คงไม่ได้กลับไปตรงนั้นอีกแล้วแหละแต่มันยังมีคุณค่าบางอย่างให้เราคิดถึง
อืม อืม ใช่แล้วครับ
อืม วันนี้จะพูดกันถึงเรื่อง nostalgia ในแง่ที่ว่ามีหลายๆคนเขาจะเราเคยได้ยินนะว่าอย่ามัวไปจมอยู่กับอดีต
อืม
ถ้าสมมติเกิดจะพูดถึงสาย productive สายมุ่งไปข้างหน้า
อืม
สายแบบ goal oriented มากๆอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะรู้สึกว่าการที่เราไปติดอยู่กับอดีตนานๆเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้เรา move forward อืม
ใช่ อืม
ก็เลยมีคนพูดอยู่เสมอว่า just don't dwell in the past นะครับการจมปลักนะแต่ทีนี้เราก็มาคิดกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นกับการที่เราจะกลับไปอยู่กับอดีตบ้างถูกไหม
Yeah. อืม ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆ ปันเองเป็นคนที่ใช้ฟีเจอร์ไอ้ Google Photo อะเป็นคนใช้คุ้มมาก
ยังไงครับ
คือมีรูปเยอะมาก
อ๋อ
แบบว่าชอบไปถ่ายรูปกับเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เก็บไว้อยู่ใน Google Photo แล้วมันก็จะ organize ให้เราเลยว่า เอ้ย อันนี้เป็นใครบ้างแบบแทบจะสแกนหน้าเลยว่าถ้ายูอยากเห็นภาพคนนี้ยู
อ่าฮะ
search ได้เลย อย่างเงี้ยมันมีความน่ากลัวเล็กๆแต่ว่าเอาจริงๆ
อ๋อ
คือสำหรับฟีเจอร์เนี้ยโคตรดี
อืม
แล้วเราก็เอ่อเราก็ไปดูได้ and then we just kind of like relish
อ่า
the past.
ครับ
Maybe it's not like ten years, it, it could be just like one year before, because you know like two years before this seems so far apart
Yeah
because of COVID nineteen, like life.
yeah the pre-COVID the pre-COVID era ตอนนี้คือกลายเป็นอีกโลกหนึ่งแล้วเนาะ
Yeah, the pre-COVID era. <laughs> ใช่
เออ
ใช่ครับ แล้วมันก็เลยอืมมันมันเป็นเรื่องที่แย่อะไรที่เราจะ
อืม
กลับไปย้อนดูอดีตนั้นที่เรารู้สึกว่ามันมันก็ดีเนาะตอนนั้นมันก็ดีเนาะ
อืม อืมมันก็ดีเออตอนนั้นก็ดีเนาะเออมันจะมีความนี้อันนี้นะแต่ทีนี้ถ้าสมมุติเรามาตีความก่อนว่าแล้วการจมอยู่กับอดีตอย่างไรล่ะที่มันไม่เป็นผลดีเขากำลังพูดถึงสถานการณ์เช่นอะไรบ้างอันนี้พี่แบบคิดไวๆเนี่ย
<laughs> อืม อืม
อาจจะมาถึงเรื่องของแบบสมมติแฟนเก่า
อา
ความรักครั้งเก่าที่เนี่ยมันคือคำนี้เลยป่านว่าตอนนั้นมันก็ดีเนาะ
อืม
เออแต่มันจบไปแล้วไงแก
<laughs> โอ้ <chuckles>
<laughs> มันจบไปแล้ว it ended and
Yeah.
we you should move on already
อืม
คือถ้าสมมุติเกิด you keep like comparing everybody to your exes
Yeah.
you you can't just make any new relationship at all
For sure.
อ่าก็คือถ้าสมมติเกิดเรายังไม่หยุดเปรียบเทียบว่าคนนี้มันดีเท่าแฟนเก่าเราไม่ได้หรือว่าคนนี้ทำไมเราไม่รู้สึกแบบที่เราแบบเอ่อ love at first sight กับแฟนคนนั้นเลยนะอย่างเงี้ยมันก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการแบบจมอยู่กับอดีต
อืม อืม
แล้วก็ไม่สามารถจะเดินต่อไปข้างหน้าได้
ใช่แล้วครับ
ปันนึกนึกถึงสถานการณ์อื่นออกอีกไหมที่การอยู่กับอดีตไม่เป็นผลดีกับเรา
ก็อาจจะเป็นเอ่อความสมมุติพี่บิ๊กยกตัวอย่าง things ที่เป็นแบบ good things good time ใช่ไหมครับเช่นแบบแฟนคนนี้ดีมากเลยแฟนเก่าคนนั้นดีมากเลยแต่ว่าบางทีบางคนก็แบบ regret เนาะก็พูดถึง
อ่า
regret ที่เราเคยพูดไปว่าแบบวันนั้นเราไม่น่าทำแบบนั้นลงไปเลยหรือว่าเราน่าจะเลือก choice นั้นว่ะเพราะว่าพอเราเลือกเส้นทางที่เราเลือกณวันนั้นแล้วมันมันไม่เป็นแบบที่เราคิดอะ
ครับ
แล้วมันก็ทำให้เราจมปักกับว่าวันวันนั้น moment นั้นคำพูดคำพูดนั้นที่เราเลือกที่จะใช้ออกไปแล้วมันทำให้เกิด consequence ที่ไม่ดีต่างๆเราก็จมปักว่าไม่น่าเลยว่ะวันนั้นไม่น่าอย่างนั้นเลยวันนั้นไม่น่า
อืม อ่า อืม we made a bad choice we made the wrong choice
พูดอย่างนี้เลย yeah yeah แล้ว เรา ก็
we made a bad decision
and then we blame our life
อืม
on that
based on that decision
based on that point
อืม
based on that decision
เออเอาเอาจริงเคยเหมือนกันนะมันจะมีมันจะมีการตัดสินใจบางอย่างที่จำได้ว่าตอนนั้นเราก็คิดแล้วคิดอีกเราว่าเราคิดดีแล้วอะแต่สิ่งที่เราเลือกมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่มันจะดีต่อมาในชีวิต
อืม อืม อืม
แล้วเราก็รู้ว่าอ๋อ God I made such a bad call
อืม
on that day but that's what just that's what happened
yeah
แล้วถ้าสมมติเกิดเราไม่สามารถ move on แล้วให้อภัยตัวเองในวันนั้นได้ว่าแบบอ่ะ I didn't know any better and I need I just I needed to make that decision and I
อืม อืม
I would never know what's gonna happen in the future เพราะบางทีมันมันไม่ได้
อืม
obvious ขนาดนั้นว่าเลือกแบบนี้ถูกเลือกแบบนี้ผิดแต่ว่า
อืม
it could go either way right
yeah
แล้วเราก็ไม่รู้จริงๆอ่ะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยมันก็ ค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกว่ะ
อืม
แต่ก็ยังไม่สามารถจะสลัดตัวเองออกจาก <laughs> วันนั้นได้อะ
อืม
เอออันนี้ก็เป็นลักษณะของการแบบไม่ยอม move on จากจากอดีตเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ครับโอเคเราเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นมนุษย์เนี่ยมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนี้ได้มีสิทธิ์ที่จะถูกอดีตดึงรั้งเอาไว้มีสิทธิ์ที่จะ
อืม
ถูกถูกดึงกลับไปแบบ flashback กลับไปถึงสิ่งที่อยู่ในอดีตไม่ว่าจะดีหรือแย่นะครับแต่ทีนี้เราอาจจะมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งไหมว่าทำยังไงให้อดีตของเราไม่ทำลายปัจจุบัน
อืม อืม อืม
และไม่ prevent us from moving on to the future
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เราคิดว่าอาจจะเป็น healthy nostalgia
Yeah.
ได้เหมือนกันข้อหนึ่งคือ
Nostalgia is an escapism of the present anxiety and uncertainty.
อืมคำที่น่าสนใจคือ
อืม
escapism
ใช่ครับ
มันก็เห็นคำว่า escape ในนั้นเนาะ
ใช่
ครับก็คือหนีอ่าเพราะฉะนั้น
อืม
escapism มันคืออะไรฮะ
ก็คือการที่ต้องการจะหลีกหนีหรือว่าการที่อยากจะเอ่อหายไปสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับครับ
ใช่
เออก็สรุปง่ายๆก็คือเราใช้ nostalgia เนี่ยเป็นเครื่องมือในการหนีจากความแย่ๆในปัจจุบันได้ชั่วคราวนะครับไม่ใช่หนีไปเลยนะครับ
อืม ใช่ <chuckles>
เออมันเป็นเครื่องมือในการโคฟของเราแหละเนาะว่า
อืม อาใช่
ปัจจุบันแม่งแย่มากมันมี anxiety ที่โหดร้ายมากมันมี uncertainty บางอย่างที่ทำให้เรา nervous มากๆ escape ไปนิดนึง escape ไปสู่
อืม
อดีตที่มันดีงาม
ใช่ เพราะว่าจริงๆ defense mechanism มันก็มีข้อดีของมันเนาะ
ใช่
เหมือนแบบสมมุติว่าเราเข้าไปอยู่ในหลุมหลุมหลบภัยตอนที่มีระเบิดมาอย่างเงี้ยมันก็ make sense แต่ว่าถ้าสงครามจบแล้วอย่างเงี้ยแล้วเรายังอยู่ในหลุมหลบภัยนั้นต่อไปเรายังอยู่ในแบบ
อืม
condition ที่ที่ yeah at that moment it's appropriate for you to stay there
right
but when everything has calmed down the dust has settled you you should come back up to to reality and and accept the reality instead of still living in in that um หลุมหลบภัย <laughs> ใช่ในอาในบังเกอร์นั้น
อืมในบังเกอร์นั้น เออ เออก็จริงนะ
อืม
มันเป็นเครื่องมือที่ใช้รับมือชั่วคราว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เอาจริงมันก็ดีต่อใจเนาะ
อืม
อย่างที่ปันพูดมาเนี่ยมันใช่เลยที่เขาแฮชแท็กกันเยอะๆที่เขาเล่นว่าจริงๆตอนนั้นมันก็ดีนะอะไรเงี้ยเออมันมัน
อืม
มนุษย์เราต้องการอันนี้จริงๆนะ
จริงครับ
คืออย่างน้อยแล้วเอาไว้แบบเยียวยาเป็นบางช่วงได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้เป็นเครื่องมือในการหนีชั่วคราวนะครับแล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงเวลาที่ควรจะ
อืม
come back up จากหลุมนั้นแล้วเนี่ยมันโอเคนะมัน
อืม
healthy
ใช่แล้วครับ
นะครับข้อสองคือ
Nostalgia is a source of artistic creativity.
อ่
ม
Yeah, for sure.
Of course.
หนังนิยาย
อืม
พี่คิดไปถึงสินค้าด้วย
อ๋อเหรอครับ
หลาย ๆ อย่างเช่นสมมติแบบอยู่ ๆ แบบ vinyl turntable ก็กลับมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
That's a business opportunity
อา <chuckles>
and it it played on the nostalgia ถูกป่ะ
Yeah
เราคิดถึงบอกว่า
ใช่
the simpler time
อืม
วันวานที่มันเรียบง่ายกว่านี้
อืม
ที่มันอาจจะไม่ต้องแบบ sophisticated ไม่ต้องแบบว่าเทคโนโลยีเทคโนโลยีแบบต้อง advance ขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่แบบว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงหรือว่า
อืม ใช่ กล้องฟิล์ม
ความความ lo-fi
อา
อย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยกลับไปสู่ความไม่ perfect แล้วก็มีความกรอบแกรบในคุณภาพเสียงบ้าง
อืม
แต่มันพาเรากลับไปถึงวันวานที่มันหวานชื่นได้เหมือนกัน
อืม
พี่ว่าเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาว่ามันเป็น
ใช่
creativity ในการขายของนะ
อืม
หรือว่าหนังนิยายต่างๆ ทุกคนน่าจะรู้จักแฟนฉัน มันผ่านมานานมากแล้วนะ แต่ว่า
<chuckles>
ในยุคนั้นเนี่ยมันคือตัวอย่างที่ชัดมากของการเล่นกับ nostalgia
อืม
ทุกคนคิดถึงรักแรก
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมทุกคนคิดถึงการละเล่นสมัยเด็กๆ
อืม อืม
เออ แล้วบางทีด้วยความที่เรายุ่งกับปัจจุบันเราก็ลืมไปแล้วว่าเมื่อก่อนเป็นยังไง
อืม
แต่ของเหล่านี้มันพาเรากลับไป เพราะฉะนั้นมันมันก็เล่นกับความต้องการของมนุษย์ในการอยากหวนกลับไปสู่วันวานที่ดี ที่
อืม
มีปัญหาน้อยๆ ที่เรารู้สึกมีความสุขกันทั้งนั้น มันเลยกลายเป็นเครื่องมือที่ถูกคนใช้ในงานประเภทสร้างสรรค์เยอะมาก
อืม เพราะสุดท้ายแล้ว artist ต่างๆ เขาก็ทำผลงานออกมา based on their own experiences and of course you have to experience those experiences before you transform it into your creative um, artwork. So therefore nostalgia is basically those past experiences เพราะฉะนั้น
อืม
เราก็ใช้ past expe- เอ่อ past experiences ตรงนั้นที่แปรสภาพมาเป็น nostalgia ไปแล้ว แล้วก็กลายเป็น
ใช่
artwork ของเราปัจจุบันนี้
แล้ว nostalgia ของหลายๆ คนมัน universal มากอะอย่างที่บอกว่าทุกคนคิดถึงรักแรกอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ทุกคนมีรักแรกอยู่แล้วอะเพียงแต่ว่าเราจะเอาไอ้ตรงนั้นนะ
อืม
nostalgia ตรงนั้นมาแปลงให้กลายเป็นแบบว่า creative work ในรูปแบบไหนยังไง
ใช่แล้วครับ
อ่า
อืม
มันมันก็คงเป็นเหตุผลที่แบบทำไมเพลงรัก นิยายรัก มันยังขายดีอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่
หรือว่าความ coming of age
อืม
ช่วงที่เรารู้สึกว่าเชี่ยประสบการณ์นี้ทำให้เรากลายเป็นผู้ใหญ่แล้วว่าทุกคนก็มีทุกคนก็ผ่านมาแล้วทั้งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา
ใช่
played on สิ่งเหล่านี้
อืม
อ๋อมันจะกลายเป็นสิ่งที่สามารถจะเอากลับมาสร้างผลงานได้เสมออ่าเพราะฉะนั้นลองคิดดูครับว่า
อืม
nostalgia ของคุณเนี่ยมันสามารถจะเอามาสร้างเป็นงาน creative ให้กับสิ่งที่คุณทำได้ยังไงบ้างอืมข้อสาม
อืม
nostalgia ที่ healthy มันอาจจะยังไงฮะ
Reminds us of what we have been through ครับ
อืม
อืม
อันนี้เขาหมายถึงยังไงครับปัน
ก็คือพอเรามองย้อนกลับไปใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นถึงไม่ว่าเรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องที่ไม่ดีที่เราผ่านมาแล้วเราก็จะเห็น
อืม
ว่าเรื่องราวทั้งหมดเหล่านั้นมันมันเป็นเราอะมันเป็นสิ่งที่เราเคยผ่านมา
อ่า
มันมี joy มี struggles มี setbacks มี
อื ม
everything
อืม
all the emotion that we have all um accumulate
อืม
and we it, it kinda like help us understand who we are better แล้วก็ทำให้เรารู้สึก appreciate ตัวเรามากขึ้น
อืม
ว่าเฮ้ย we've made it this far แล้วอะ
เอ อเฮ้ยเราผ่านมาได้นะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยอกอกหักจะเป็นจะตายวันนั้นเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยที่สุดวันนี้ก็ดีขึ้นแล้วว่ะ
อืม ใช่ครับ อืม
<laughs> อะไรประมาณหรือว่าเฮ้ย
<chuckles>
วันนี้มีแฟนใหม่ที่ดีกว่าแฟนเก่าคนนั้นสิบเท่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอ
อา <chuckles>
อ yeah so we don't forget what we've been through and and uh, what used to be like something that changes probably shake us to the core and change us into a new um, a different person
ใช่ อื ม อืม
yeah เออจริง เพราะบางทีถ้าสมมติเกิดเราลืมมองย้อนกลับไปอ่ะเราจะเราจะไม่เห็นนะว่ากว่าจะมาถึงตรงเนี้ยเราเจออะไรมาบ้าง
ใช่ อืม ใช่แล้วครับ
ซึ่งมันอาจจะตรงกับผูกผูกโยงกับข้อ สี่ อันต่อมาที่เขาบอกว่ามันเป็นการแบบ
อา
revisiting the past which can raise our self esteem
ครับ
ใช่ไหมครับ การกลับไปเยี่ยมอดีตบ้างเนี่ย
อืม
ทำให้ self esteem ในวันนี้ของเราดีขึ้นได้ยังไงครับ
ก็คือพอเราสมมุติเราตอนนี้เรารู้สึกว่าเรา fail อยู่เรา <tsk> อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรามองย้อนกลับไปก็เหมือนอย่างที่บอกใช่ไหมครับเราก็เฮ้ย we've made it this far already แบบ
อืม
เรื่องที่แย่กว่านี้หรือว่าเรื่องที่ไม่ดีกว่านี้เราก็ยังเคยผ่านมาได้แล้วทำไมวันนี้ที่เรา
อืม
fail อยู่เราจะผ่านไปไม่ได้เพราะว่า in the end everything we we will still life must go on อะ basically
อืมหรือบางทีพี่ทำให้พี่คิดถึงอ่า
อืม
nostalgia ในบางประเภท เช่นสมมตินะครับ
อืมครับ
อ่าเป็นเป็น past glory ของเรา
อา
อ่าเป็นความรุ่งเรืองในอดีตของเรา เป็นความสำเร็จในอดีต ซึ่งสมมุติว่าสมัยตอนที่เราอยู่มต้นเราเป็นแชมป์อะไรสักอย่างขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่านมาตอนนี้แบบจบเข้ามหาลัยทำงาน
อืม
การที่เรายังกลับไปเยี่ยมความสำเร็จเก่าๆในอดีตเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเราคิดคิดให้เป็นและเลือกเลือกใช้ให้เป็นเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยเราก็เคยทำอะไรสำเร็จมาแล้ว ในวันนี้ของเราอาจจะรู้สึก
อืม
struggle มาก แน่นอน
อืม
เราออกจากโลกการศึกษาเข้าสู่โลกของการทำงาน อะไรหลาย ๆ อย่างอาจจะยากขึ้น แต่ว่าเฮ้ยเราเคยเราเคยเป็นแชมป์อะไรสักอย่างมาแล้ว เราเคยประสบความสำเร็จในเรื่องต่าง ๆ นี้มาแล้วเงี้ยถ้าเรามองตรงนั้นว่า
อืม
เอ้ยเอาเอาเอาความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยกลับมาใช้ในปัจจุบัน
อืม อา
มันอาจจะทำให้เรามีกำลังใจในการพยายามจะเป็นแชมป์อีกครั้งก็ได้
อืม
แต่ในขณะที่บางคนเนี่ย ก็เคยเหมือนกันแบบยึดติดกับความสำเร็จในอดีต จนรู้สึกว่าไม่สามารถจะ move on กับอะไรใหม่ๆในในวันนี้ได้
อืม
ก็เป็นเหมือนกันนะ
ก็เหมือนประมาณว่ากลัวว่ามันจะทำได้ไม่ดีเท่าอันนั้นก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นว่าเขายังรู้สึกว่าไอ้สิ่งนี้มันยังเป็นเหมือนเป็น
ใช่
pride เดียวของเขาอะครับ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็กอดมันไว้เสียแน่นเลย
เออยังยึดติดอยู่กับว่า
จนเขาไม่ยอม
สมมติต้องเป็นแชมป์หมากรุกอย่างนั้นเท่านั้น <laughs> แต่ในวันนี้มันเฮ้ยมันมีโจทย์อื่นนอกจากหมากรุกไปแล้วอะสมมตินะครับหรือว่าโลกวันนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อืม อืม อืม
อันนี้กับคนที่แบบอยู่มาหลายเจนอย่างพี่เนี่ยจะนึกออกว่ามันเมื่อก่อนมันจะเป็นยุคของแอนะล็อกอะ
อืม
แต่พอทุกอย่างมันเป็นดิจิตอลเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วเราคิดว่าเฮ้ยเราเคยทำงานแอนะล็อกได้ดีมาก แต่ในยุคนี้มันเป็นดิจิตอลกันหมดแล้วอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราตามไม่ทันแล้ว
อืม
แล้วก็ยังหวนกลับไปนึกถึงความสำเร็จในอดีตที่ยังเป็น analog version ของเราอยู่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มาใส่ใจหรือโฟกัสกับการพยายามจะ catch up กับปัจจุบันเหมือนกันนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณอยากจะได้ความสำเร็จอีก
อา
คุณก็สามารถมีได้แต่อาจจะต้องในรูปแบบใหม่
อืม
โดยการใช้ skill set ใหม่ อย่างนี้เป็นต้น
อืม
คือถ้าสมมุติเกิดจมกับอดีตมากเกินไป ก็สามารถทำให้เราไม่อยากจะหาอะไรใหม่ๆใส่ตัวได้
อืม
เออแต่ถ้าเกิดสมมติเกิดคุณมองอีกแบบหนึ่งเนี่ยเฮ้ยมันต้อง adapt นะกับโลกปัจจุบันคุณถึงจะได้ความรู้สึกของการเป็นแชมเปี้ยนอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
อันนี้อยู่ที่ว่าคุณจะมองตัวเองยังไงเลยว่าคุณสามารถจะพัฒนาได้อีกไหมหรือเปลี่ยนแปลงได้อีกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียเป็นดาบสองคม
อืม ใช่ครับ อืม
อยู่เหมือนกันนะครับและสุดท้ายอันนี้แบบเป็นข้อสรุปที่พี่ว่ามันสวยงามมากเลย
อืม
ก็คือ
Nostalgia is a great consolation.
อ่า consolation ก็มาจากแบบ console ก็คือเป็นการแบบปลอบใจปลอบประโลมนะครับ
อืม อืม
ในความหมายนี้มันคืออะไรฮะ
ก็คือในแง่ที่ว่า เอ่อ เกี่ยวกับแบบหลุมหลบภัยที่ ที่เราเคยพูดถึง คือเราสามารถที่จะแบบ escape ไปตรงนั้นได้ ให้มัน ให้อดีตมันมาชโลมใจเรา ให้เรารู้สึก calm ขึ้น ให้เราอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเรา secure เพราะว่าชีวิตของเราตอนนี้มันอาจจะมี uncertainty มาก ๆ แบบว่า there's we don't know what will happen tomorrow or in the next few hours or whatever. Uh, we might feel a bit overwhelmed with uncertainties, and it kind of revisiting our nostalgia, uh, our past, just kind of makes us feel uh, us realize that like all of this will pass someday.
อ่าอ๋ออย่างที่เขาบอกว่า and this too shall pass
อืม
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีที่สุดแล้วมันไม่อยู่ ยั่งยืนอยู่แล้วอะ
อืม
ต่อให้เป็นเรื่องดีมันก็ต้องจบลง
อืม
ต่อให้เป็นเรื่องไม่ดีมันก็ต้องจบลงเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอดีตกับคุณมาเนี่ยมันจะผ่านไปนี่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยแบบคอนโซลเราได้ดีที่สุดเนี่ยคืออย่ายึดติดอย่ายึดติดเห็นไหมว่าในอดีตเรื่องที่แย่ที่สุดมันก็จบแล้วเราก็ผ่านมันมาหรือเรื่องที่วันที่เราดีใจและภูมิใจที่สุดมันก็จบแล้วเราก็ผ่านมันมาเช่นเดียวกันอืมมันทำให้เรารู้สึกมองโลกอย่างเข้าใจอะไรมันมากขึ้นเนาะอืมนั่นก็เป็นวิธีการใช้
อืม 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 อืม
nostalgia ให้ไม่เป็นพิษกับเรา
อา
ให้ไม่บ่อนทำลายเราแต่ว่าใช้มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรามีทั้งสุขภาพจิตหรือว่าวิธีคิดที่มันเฮลตี้ในวันนี้ครับ
อืม
สรุปศัพท์ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับมีสองคำกรุบกริบนะครับ
อืม <chuckles>
มีคำว่า escapism ครับคำนี้คืออะไรครับปัน
ความต้องการที่จะหลีกหนีครับผม
อืมคือหลบหนีไปสักพักหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับนั่นคือ escapism ครับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า
Consolation
ก็มาจาก console นะครับ verb to console ก็คือปลอบโยนปลอบประโลมใจนะครับ consolation และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกครับมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม หกพัน กับอีก เก้าสิบ คำและสำนวนครับและนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง Spotify Apple Podcast หรือทุกที่ที่คุณฟัง Podcast ครับเจอคลิปของเราบน YouTube ฝากกด subscribe แล้วก็ถ้าเกิดสนใจจะ join ในคลับยินดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น tier ของ The Tribe หรือว่าจะเป็น The Clan นะฮะเข้าไปดูสิทธิประโยชน์ของสมาชิกแต่ละ tier ได้ในพื้นที่ของ YouTube กด join เข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็รอต้อนรับทุกคนอยู่กับคอนเทนต์พิเศษที่สร้างสรรค์ขึ้นสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับวันนี้ผมบิ๊กบุญแล้วก็น้องปันนะครับต้องขอลาไปก่อนครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.